วันนี้นะคะสาธิต CRUSH YOUR GOALS ส้มได้ดึงเอาวันที่ 19 นะคะ day 19 มาให้ดู จะได้คิดภาพออกว่า เอ๊ะเขาเรียนมีกี่ day คือจริงๆอ่ะมันมีทั้งหมด 56 วันนะคะ วันนี้ขอสุ่มมาแล้วกันนะคะ เป็นวันที่ 19 เพราะในแต่ละวันน่ะ จริงๆ แล้วจะสอนเป็น step เลยนะ ตั้งแต่ง่ายไปจนถึงยากนะคะ แต่งประโยคทุกบทแทรกด้วย grammar PAST Continuous นะคะอ่ะยังนึกภาพไม่ออกใช่ไหม past คืออดีตกาลใช่ไหมคะ แล้วมันไปอยู่กับ continue continue คือ ing นะคะ ing เนี่ยมันมี signature ที่มีความหมายว่ากำลัง ซึ่งปกติจะเป็น is am are บวก verb ing กำลังเกิดขึ้น แต่คราวนี้เรามาคุยเรื่องของ past continuous ความเป็น past เนี่ย จุดนี้ก็เลยเปลี่ยนจาก is am are เป็น was were เท่านั้นเอง เปลี่ยนให้เป็นอดีตกาลนะคะ มันก็จะได้เป็น was were บวก verb ing ความหมายแปลว่าอะไร แล้วมันจะกำลังเกิดขึ้นได้ยังไง ในเมื่อพูดถึงอดีตกาล ความหมายก็คือ ตอนนั้นกำลังทำอะไร เห็นปะคะ มันมีการเน้นอยู่นะคำว่ากำลังทำอะไร ในตอนนั้นเป็นการจัดจับคู่ได้ถูกต้องนั่นแหละ เพราะว่าอะไรกำลัง เห็นปะคะ ส่วน was were ตอนนั้นยกตัวอย่างเช่น ตอนที่ฉันโทรหา เมื่อคืนนี้เธอกำลังทำอะไรอยู่ เห็นปะคะ อดีตกาลที่กำลังเกิดขึ้นในอดีตนะใช่ไหมวันนี้เรามาดูกันนะการใช้งานใช้ยังไง ถ้าเกิดประธานเป็น I he she it ถั่วนะ ให้ใช้คู่กับ was ก็จะเป็น I was he was she was it was แต่ถ้าเกิดประธานเป็น you we they ก็ต้องใช้คู่กับ were ได้ไงบ้าง you were we were they were การใช้งานนะคะชอบใช้คู่กับ verb ช่องสองนักเรียน มันจะมีคู่ของมันอยู่ดังนั้น การจับคู่ให้ถูกทำให้เราสร้างประโยคได้ไวขึ้นครูส้มก็จะเขียนสรุปให้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือว่า was were ing นะคะ คู่กับ verb ช่องสองแบบนี้ดูแบบง่ายๆเลยนักเรียน เข้าใจแหละว่าหลายคนเนี่ยเคยท่องผ่านการท่องมาแล้ว tense นี้ โครงสร้างแม่นโครงสร้างเป๊ะ แต่ทำยังไงจะเอาไปจับใช้ได้จริงสถานการณ์จริง เราก็จะต้องมาฝึกแต่งประโยค เพราะฉะนั้น CRUSH YOUR GOALS มีการ intro นะคะ intro grammar แบบสั้นๆ ที่เหลือแต่งประโยคหมดเลยนะคะ ประโยคที่พี่ส้มเตรียมให้ทั้งหมดในบทนี้นะคะ มีอยู่ 12 ข้อ แต่เป็น 12 ข้อที่คุณจะต้องคิดช่วยประดิษฐ์ประโยคด้วยกันตั้งแต่เริ่มแรกเลย ฉันกำลังขับรถอยู่ตอนคุณโทรมา คำว่ากำลังขับรถอยู่ไม่ได้กำลังขับตอนนี้ แต่เป็นการใช้คู่กับคุณโทรมา verb ช่องสอง ส่วนคำว่ากำลังขับอยู่ใช้เป็น was were ing เอาล่ะ คนที่บอกศัพท์น้อยครูส้มมีศัพท์ไว้ให้ข้างหน้าแล้ว เป็นหน้าคอลัมน์เลย เพราะฉะนั้นยังไงก็รอด แต่ที่เหลือต้องผันช่วยกันนะคะ จะได้ว่าไงคะ ฉันกำลังขับรถ I ใช้กับอะไร was หรือ were ข้างบนมีสูตรให้แล้วดึงลงมาใช้ให้ถูก I was drive ผันเป็น driving จบเลยนะคะ I was driving ก็เหมือนกับ I was driving a car ไม่ต้องใส่ก็ได้ ตอนคุณโทรมา เอาอะไรมาลงเลย when you โทรหาฉันนะคะ call me ตรงนี้ถูกหมดหรือยัง 100%หรือยัง จะเอาอะไรไปร้อยล่ะ ก็ในเมื่อตกลงกันแล้วนี่นา when ใช้กับ verb ช่องที่สองดังนั้น call ตรงนี้ก็ต้องผันเป็น called I was driving when you called me ถามว่าตอนนี้ขับอยู่หรือเปล่า ไม่ได้ขับอยู่ คุณโทรหาฉันตอนไหน ตอนที่ผ่านมาแล้วในอดีตนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปเป็นคร่าวๆ คือมันเป็นการจับคู่ tense ที่อยู่ในมิติเดียวกัน นั่นก็คือมิติของอดีตกาล แต่อดีตตัวหนึ่งเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วจบแล้ว เราไม่ได้อยากจะเน้น ก็แค่จบ เธอโทรมาในอดีต 5 นาทีก่อน เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ แต่อดีตตัวที่สองเป็นอดีตที่เน้นว่ากำลังเกิดขึ้นในตอนนั้น ข้อสองฉันกำลังคิดถึงคุณอยู่พอดีเลย ประมาณว่าอยากจะพูดถึงอดีตกาลว่าเมื่อกี้กำลังนั่งคิดถึงอยู่เลยนะ แล้วเธอก็โผล่มาให้ฉันเห็น แล้วเธอก็โทรหาฉันอะไรแบบนั้น เราอยากจะเน้นว่าฉันกำลังคิดถึง เราไม่อยากพูดแค่ว่าเมื่อกี้ฉันคิดถึงคุณ ไม่ได้อยากพูดแค่นี้ อยู่ต้องดูความต่างให้ออกนะ ถ้าเกิดเป็นโจทย์ว่า เมื่อกี้ฉันคิดถึงคุณคำว่าเมื่อกี้ที่ว่าใช้แค่ I missed you ได้เลยเห็นปะคะ miss ตัวนี้เป็น verb ช่องสองแต่คราวนี้อยากจะเน้นว่ากำลังคิดถึงอยู่พอดีเลย ตั้งประโยคก่อนเลย คืออะไรคะ ตั้งประโยคด้วย I กำลังทำใช้อะไร tense I was นะคะ คิดถึงก็เป็น missing I was missing you I was missing you เมื่อกี้นั่งคิดถึงอยู่นะฮะหรือจะพูดว่า I was just missing you หรือจะใส่คำว่า earlier ที่ว่าเมื่อครู่นี้ early นะคะ มาจากคำว่า early เปลี่ยนเป็น earlier earlier ข้อ 3 เมื่อกี้ฉันกำลังงีบอยู่ เห็นคำว่ากำลังไหม เมื่อกี้ฉันงีบอยู่ตอนนี้ไม่ได้งีบแล้วเพราะเธอน่ะมาเคาะประตูบ้านดังมาก เมื่อกี้ฉันกำลังงีบอยู่ ไปเลยค่ะ I was napping. I was napping หรืออีกคำหนึ่งคือ take a nap. Take a nap ก็จะเป็น I was taking a nap. I was taking a nap. นักเรียนคะ กลับขึ้นไปข้อ 2 เมื่อกี้หน่อยครูส้มเนี่ยลืมดูว่าคำที่ครูให้หนู ให้นักเรียนเอาไปคิดมันคือคำว่า think of เพราะงั้นก็จะผันอีกเฉลยหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น I was just thinking of you. I was just thinking of you. ประมาณนี้นะคะ ส่วนคนที่สงสัยว่าความต่างระหว่าง think of you กับ miss you คืออะไร think of เป็นกำลังการคิดถึงหรืออาจจะเป็นคิดถึงกำลังทบทวนเรื่องราวอยู่นะคะหรือเรื่องราวออกมาแล้วก็มาทบทวนในความทรงจำว่าเออเราไปกินอะไรกันมาบ้างนะคะแต่ถ้าเกิด missing นี่คือความคิดถึงที่แบบมันคิดถึงอะเธอแบบเธอคิดถึงใครสักคนหนึ่งไปด้วยความอารมณ์นะนักเรียน มีอารมณ์คิดถึงหรืออาจจะเศร้าด้วยซ้ำนะคะเศร้าหรือ in love เป็นต้น อยู่ในห้วงอารมณ์ in love แต่ถ้า think of ไม่จำเป็นจะต้อง in love อย่างเดียว แต่เป็นการคิดถึงเหตุการณ์โดยเฉพาะเจาะจงอ่ะข้อสุดท้ายแล้วนักเรียนล่วงเลยเวลา เขาเนี่ยพยายาม log in Face ของฉันตอนฉันกำลังช้อปปิ้งอยู่ถือตะกร้าออกไปเดินช้อปปิ้งกำลังทำเขาพยายาม log in เพราะฉะนั้น 2 เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ A ที่ log in และเหตุการณ์ B ตัวไหนต้องใช้ ing ตัวไหนใช้แค่ verb ช่องสองเปล่าๆปกติอันแน่นอนตอนฉันกำลังช้อปปิ้งเป็นการเน้นย้ำว่ากำลังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วก็จะเป็นตัวหลังนะคะได้ความ ing ไป แล้วตัว A case A ก็เป็นช่องสองปกติคำว่าพยายามครูส้มให้มาแล้ว try ทำเป็นช่องสองเป็น tried ed he นะคะเขาตั้งประโยคด้วย he เนาะ He tried to log in นะคะ He tried to log in to my Facebook. ตอนฉันกำลังช้อปปิ้ง when I was shopping. When I was shopping สำหรับคนที่กำลังเอะใจว่า อ้าว when แล้วทำไมไม่ตามด้วย verb ช่องสองเฉยๆ แล้วทำไม ing ไม่มาอยู่ข้างหน้าเหมือนในสูตรนี้ นักเรียนคะคำว่า when เนี่ยมันเป็นคำกลาง เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าหน้ากับเจ้าหลังจะสลับที่กันอยู่แบบนี้ได้เสมอนะ มันอยู่ที่คุณอยากจะเน้นย้ำเหตุการณ์ไหนให้เป็นคำว่ากำลังนะจ๊ะ เช่นถ้าเกิด when มันอยู่ตรงนี้ ถ้าคำว่ากำลังมันมาอยู่ข้างหลัง คุณก็จัดการเป็น ing ส่วนข้างหน้าก็เป็นช่องสองเป็นเสียงส่วนที่สลับที่กันได้นะ นี่คือลักษณะการสอนให้พวกเราใช้ tense ใช้ grammar เข้ามาประยุกต์กับประโยคสื่อสารได้จริง สถานการณ์ทุกอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เป็นเหตุการณ์รอบตัวเรานะคะ และก็อยากจะพูดให้ชัดเจนนิดนึง ขอ clarify นิดนึงนะคะ clarify คำว่าหล่อน คือในคอร์สนี้ทั้งคอร์สถ้าเกิดเป็นคำว่า she กับ her เนี่ย ในคำภาษาไทยเราจะมีคำว่าเธอใช่ปะคะ กับอีกคำหนึ่งคือคำว่าหล่อน นี้ด้วยคำที่อยากจะตัดเรื่องความสับสนว่า เอ๊ะ ตกลงโจทย์ข้อนี้ครูส้มอยากจะใช้คำว่า you หรือเปล่า เห็นไหมคะ เพราะคำว่า you ที่แปลว่าคุณหรือแปลว่าเธอก็ได้ ในเมื่อต้องการตัดความสับสนตรงนี้ ก็เลยปักคำว่าหล่อน ก็รู้แล้วแหละว่าโอเค เราตั้งใจจะใช้คำว่า she ในโจทย์ข้อนี้ แค่นั้นเองเนาะสำหรับใครที่คิดว่าสงสัยในจุดนี้ หรือจริงๆคำว่าหล่อนก็ใช้กันอยู่ในเรื่องของสมบัติสำนวนใช่ไหมดูหล่อนสิ อะไรประมาณนี้อ่ะและนี่คือสาธิตของ CRUSH YOUR GOALS แต่งประโยคล้วนเพิ่มพลังการคิดภาษาอังกฤษให้เร็วขึ้น สร้างระบบการคิดให้เป็นภาพที่ชัดเจนขึ้น โดยไม่ต้องท่องจำเรียนเราได้ผลจริงค่ะ มีทั้งหมด 56 บท สมัครเรียนปุ๊บ เข้าเรียนได้ทันทีเลย และไม่ต้องกังวลนะคะ คนที่มีเวลา คนที่เรียนช้าหรือว่าซึมซับนานมากกว่าจะเข้าหัว หรือว่าท่องแล้วลืม ผ่านคอร์สไหนมาแล้วก็ตาม แต่ถ้าเกิดยังไม่เจอหลักสูตรครูส้ม อย่าเพิ่ง give up ทางภาษาอังกฤษนะคะ จัดคอร์สนี้ไป เรียนช้าแค่ไหนก็ทบทวนได้ เพราะตลอดชีวิตเพียง 1990 ตรงนี้คุ้มมากเลย เรียนกันทั้งหมด 56 บทยาวๆแบบนี้เลย บทหนึ่งนี่ยาวมากเลยนะนะคะ มีการสอนให้เปรียบเทียบประโยค เน้นๆเลยค่ะ เน้นๆเลยบอกเลยว่าสอนละเอียดมาก พื้นฐานน้อยแค่ไหนก็เอาอยู่ สมัครแล้วเข้าเรียนได้ทันทีนะคะ ส่งเอกสารให้ด้วยค่ะ